วิธีการสั่งซื้อสินค้าที่ store dot mahajak มีดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่ง เข้าไปที่เว็บไซต์มหาจักรเพื่อเริ่มช้อปปิ้งได้เลยค่ะ สอง เลือกสินค้าที่เราต้องการได้เลย จากนั้นทำการคลิกที่ตัวสินค้านะคะ เพื่อดูรายละเอียด ชื่อรุ่น ราคาหรือสีของลำโพงและหูฟัง เราสามารถเลือกสีของสินค้าได้เลยนะคะ สาม เมื่อตรวจสอบรายละเอียดสินค้าในส่วนต่างๆเรียบร้อยแล้ว ให้กดเลือกซื้อสินค้าค่ะ สี่ จากนั้นตัวเว็บไซต์จะขึ้นหน้าเข้าสู่ระบบผ่าน Social Account เราสามารถยืนยันผ่าน Facebook Google ไลน์ ในที่นี้เราจะทำการยืนยันผ่าน Facebook นะคะ ห้า เมื่อยืนยันตัวตนการสั่งซื้อเรียบร้อยแล้ว ระบบจะกลับมาที่หน้าเดิม คลิกที่รถเข็นสินค้าเพื่อตรวจสอบสินค้าในตะกร้าค่ะ หก เมื่อตรวจสอบสินค้าเรียบร้อยแล้ว ให้กดปุ่มดำเนินการสั่งสินค้า เพื่อไปสู่ขั้นตอนการชำระเงินค่ะ เจ็ด ขั้นตอนการชำระเงินนั้น ให้ลูกค้ากรอกที่อยู่ให้เรียบร้อย เพื่อใช้ในการจัดส่งสินค้า ขั้นตอนนี้ลูกค้าสามารถเลือกออกใบเสร็จ หรือใบกำกับภาษีทั้งฉบับย่อหรือฉบับเต็มได้เลยค่ะ แปด ลูกค้าสามารถเลือกช่องทางการชำระเงิน ซึ่งสามารถชำระผ่านบัตรเครดิต เดบิต หรือจะชำระผ่าน เอ ที เอ็ม เว็บไซต์ธนาคาร หรือเคาน์เตอร์เซอร์วิส ท่านสามารถเลือกช่องทางที่สะดวกที่สุดได้เลยค่ะ หลังจากการชำระผ่านบัตรเครดิตเดบิต กดปุ่มดำเนินการต่อ ระบบจะเข้าสู่เว็บไซต์ ทู ซี ทู พี เพื่อใช้รหัสบัตรในการชำระเงิน หลังจากกรอกข้อมูลบัตรเสร็จแล้ว ให้กดดำเนินการต่อ จากนั้นระบบจะเข้าสู่เว็บไซต์ธนาคารที่ท่านเลือกชำระ ให้ลูกค้าคลิกที่ Request โอ ที พี จากนั้นธนาคารจะส่ง เอส เอ็ม เอส แจ้งเลข โอ ที พี ให้ลูกค้ากรอกเลข โอ ที พี ที่ธนาคารส่งมาให้ และ Submit เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ สำหรับการชำระเงินผ่านเคาน์เตอร์เซอร์วิสให้กรอกข้อมูลตามที่กำหนดและคลิกดำเนินการต่อได้เลยค่ะ จากนั้นจะเข้าสู่หน้าแจ้งการชำระเงิน แคปหน้าจอ พร้อมกับเข้าแอปธนาคารที่ต้องการชำระเงิน เลือกสแกนบิล คิว อาร์ ชำระเงิน เลือกภาพ คิว อาร์ Code ที่ท่านแคปหน้าจอไว้ เพื่อที่จะใช้นำไปชำระที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสหรือแอป Mobile Banking เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ หรือถ้าจะชำระผ่านเว็บไซต์ด้วยบัญชีธนาคาร กรอกข้อมูลตามที่กำหนด จากนั้นระบบจะเข้าสู่เว็บไซต์ ทู ซี ทู พี หน้าธนาคารที่ท่านเลือกชำระ ให้กรอกเบอร์โทรศัพท์ แล้วกดดำเนินการต่อ จากนั้นจะมีการแจ้งเตือนของแอปธนาคารที่ท่านเลือกชำระ ให้เข้าไปที่แอปธนาคาร จากนั้นกดที่การแจ้งเตือน ใส่รหัสผ่าน จะมีหน้าแจ้งเตือนการชำระเงินเด้งขึ้นมา ให้กดชำระเงิน เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ หรือถ้าลูกค้าต้องการอัตราดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แผนการผ่อนชำระค่าสินค้าด้วยบัตรเครดิตธนาคารต่างๆ เป็นไปตามเงื่อนไขของธนาคาร เพียงเลือกการผ่อนชำระในหน้าชำระเงิน และสามารถเลือกระยะเวลาการผ่อนชำระ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้สูงสุด หก เดือน โดยจะต้องมีการชำระขั้นต่ำ ห้าพัน บาทขึ้นไปค่ะ สำหรับวิธีการมีดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง ให้เลือกการชำระเงินผ่านบัตรเครดิต บัตรเดบิต กดดำเนินการต่อ สอง ระบบจะเข้าสู่เว็บไซต์ ทู ซี ทู พี จะมีการให้เลือกรูปแบบชำระเงิน ให้เลือกที่ผ่อนชำระ สาม กรอกข้อมูลของท่าน เลือกรูปแบบการชำระที่ต้องการ พร้อมคลิกเลือก ยอมรับข้อกำหนดและเงื่อนไข และกดปุ่มดำเนินการต่อ เป็นอันเสร็จขั้นตอนการชำระเงินค่ะ ทั้งหมดนี้คือขั้นตอนการซื้อสินค้าและการชำระเงินผ่านทางเว็บ store dot mahajak dot com ค่ะ สามารถติดตามคลิปอื่นๆและสาระต่างๆจากช่อง Mahajak Channel ได้นะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ